ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boo Boo Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับแนวทางการเล่นเจ้าตัวใหม่อย่าง Sinestrea นะครับในตำแหน่ง Off Lane นะครับว่าเจ้าตัว Sinestrea เนี่ยสามารถชนะตัวไหนในเลนแล้วก็แพ้ตัวไหนในตำแหน่ง Off Lane ได้บ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมจะมาแนะนำสกิลหรือว่าความสามารถที่ที่หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเจ้าตัว Sinestrea อยู่นะครับในส่วนของสกิลที่หนึ่งนะครับเวลาเรากดใช้สกิลที่หนึ่งเนี่ยการโจมตีปกติครั้งถัดไปของ Sinestrea นะครับจะเป็นการพุ่งโจมตีทะลุศัตรูไปทางด้านหลังนะครับคล้ายๆของเจ้าตัว Arrow เวลากดสกิลที่หนึ่งนะครับแล้วก็การ activate mechanic นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือการยืนเฉยๆนะครับให้ Sinestrea เนี่ยอยู่ในโหมดนอนหลับนะครับแล้วก็กดโจมตีปกติครั้งต่อไปนะครับก็จะเป็นการพุ่งไปโจมตีข้างหลังนะครับแต่ไอการพุ่งโจมตีข้างหลังอันนี้นะครับมันสามารถกัน ซี ซี ได้นะครับอย่างเช่นวีล่าปา stun มาหรือว่าแวนปา stun มานะครับแล้วเราสามารถกดโจมตีในจังหวะที่ฝั่งเขาปา stun มานะครับจะทำให้ตัวเราเนี่ยไม่โดนสกิลเลยนะครับมันจะ cancel สกิล stun ของฝั่งนั้นไปเลยนะครับ แล้วก็ bug อีกอย่างหนึ่งนะครับเจ้าตัว Blood Ritual หรือว่า Passive ไอ้กดกดระเบิดของเจ้าตัว Sinestrea นะครับมันจะ activate ได้นะครับก็ต้อง การเก็บ stack ในการ kill ก่อนนะครับเจ็ด stack นะครับถึงจะกด Blood Ritual แล้วก็เจ้าตัว Sinestrea เนี่ยจะกดระเบิดแล้วก็เกิดมาภายในเลือดเต็มใช่ไหมครับแต่ว่ามันมี bug อยู่นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น bug หรืออะไรนะครับแต่ว่าถ้าเราออกเคียวมาก่อนนะครับก่อนที่เราจะเก็บ stack ครบเจ็ด stack นะครับแล้วเรากดระเบิด Blood Ritual ไปเนี่ยเจ้าตัว Sinestrea นะครับจะไม่ตายนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเคียวเนี่ยมันทำให้ Sinestrea เป็นอมตะหนึ่งวินะครับแล้วก็ Sinestrea เวลากดปุ๊บใช่ไหมครับมันก็จะระเบิดตู้มแต่ว่าไอ้เจ้าตัวเคียวเนี่ยมันทำงานนะครับทำให้เจ้าตัว Sinestrea เป็นอมตะหนึ่งวิแล้วก็อาจจะเกิดมาตายไม่ตายครับเกิดมาในเลือดเท่าเดิมนะครับตอนที่เรากดเจ้าตัว Blood Ritual นะครับ มาต่อกันที่การยืนในตำแหน่ง offlane ของเจ้าตัว Sinestrea กันก่อนดีกว่านะครับว่ามันชนะตัวไหนบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับก็ผมขออธิบายอีกนิดนึงก่อนนะครับไอ้เจ้า passive ของสกิลที่สองเวลาเราอัพนะครับเจ้าตัว Sinestrea เนี่ยมันจะสามารถตีใกล้แล้วก็ตีไกลได้นะครับในส่วนของการตีใกล้ๆเนี่ยทำให้ตัว Sinestrea เนี่ยมีอัตราการดูดเลือดมากที่สุดนะครับหรือว่าเป็นฮีโร่ที่ดูดเลือดมากที่สุดในเกมนี้เลยก็ได้นะครับในตอนนี้นะครับซึ่งทำให้ตัวมันเนี่ยสามารถยืนชนหลาย ๆ ตัวในตำแหน่ง offlane ได้โดยที่ไม่ต้องกลับบ้านเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถรีเลือดได้จากการตี creep ป่าหรือว่าตี creep ในเลนนะครับไม่ว่าจะเป็นการยืนสู้กับฝั่งตรงข้ามก็ทำให้มันรีเลือดได้ค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับ มาดูกันที่ตัวแรกนะครับตัวแรกก็จะเป็นมาล็อกนะครับเจ้าตัว Sinestrea เนี่ยมันชนะมาล็อกตรงที่ว่ามันสามารถตีธรรมดาแล้วก็ดูดเลือดได้เลยนะครับในส่วนของมาล็อกเนี่ยมันต้องใช้สกิลที่หนึ่งปาดให้โดนเพื่อที่จะดูดเลือดใช่ไหมครับแต่เจ้าตัว Sinestrea เนี่ยสามารถยืนตีมาล็อกไปเรื่อยๆได้เลยนะครับแล้วก็มาล็อกเป็นตัวที่ค่อนข้างเชื่องช้านะครับถ้าไม่มีสกิล ultimate ของมันในการหนีนะครับทำให้เจ้าตัว Sinestrea เนี่ยสามารถไล่ล่ามาล็อกหรือว่ากดดันมาล็อกในเลนได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะมาดูกันที่โอเมนนะครับเป็นฮีโร่ยอดฮิตใน patch นี้เลยก็ว่าได้นะครับโอเมนอ่ะเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเห็นในแข่ง ทุกคนอาจจะหยิบกันมาบ่อยๆมากเลยนะครับในแข่งนะครับในช่วงจังหวะนี้นะครับแต่เจ้าตัว Sinestrea เนี่ยมันสามารถแก้ทางเจ้าตัวโอเมนได้ค่อนข้างง่ายนะครับด้วยการที่ตัว Sinestrea เนี่ยมันสามารถยืนตีกับโอเมนได้ครับเพราะว่ามันมี skill ดูดเลือดอย่างที่ผมได้อธิบายไปเหมือนของมาล็อกนะครับมันสามารถยืนตียืนตีไปได้เรื่อยเลยนะครับดูดเลือดไปกับโอเมนนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าตัวโอเมนเนี่ยในช่วงต้นเกมกลางเกมนะครับหรือว่า late game นะครับตัวโอเมนเนี่ยเป็นตัวที่เราไม่ค่อยจะออกของตีแรงอยู่แล้วนะครับมันอาศัยการตีไวนะครับแต่ว่าเจ้าตัว Sinestrea เนี่ยก็ออกของตีไวเพื่อที่ตัวมันเนี่ยจะสามารถดูดเลือดได้ไวขึ้นนะครับทำให้เจ้าตัวมันเนี่ยสามารถยืนใน fight หรือว่ายืนเลนกับโอเมน หนึ่งหนึ่ง ได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสชนะที่จะสูงนะครับมาดูกันที่ตัวต่อมานะครับตัวต่อไปจะเป็นยีน่านะครับเป็นเจ้าตัวยีน่าเนี่ยขอบอกก่อนนะครับมันอาจจะไม่ได้แพ้หรือไม่ได้ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมันอยู่ที่ skill play ของแต่ละคนนะครับเพราะตัวยีน่าเนี่ยมันมีทั้ง stun ที่ค่อนข้างนานนะครับถ้ามันใช้ skill ในไอดาบวงเต็มของมันนะครับในการลำโดนนะครับก็เจ้าตัว Sinestrea อาจจะตายได้ภายในช็อตนั้นเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราเล่นตัว Sinestrea นะครับเราจะออก War Boots นะครับทำให้เจ้าตัว Sinestrea เนี่ยตีไวนะครับแต่ว่าถ้าเจ้าตัว Sinestrea มันสามารถหลบ skill ไอลำดาบของเจ้าตัวยีน่าได้นะครับก็อาจจะทำให้เจ้าตัว Sinestrea เนี่ยยืนตีไปเรื่อยๆจนยีน่าตายได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับตัวต่อมานะครับเป็นลูบูนะครับหลายๆคนอาจจะเอามาแก้ทางบางตัวอย่างโอเมนอะไรอย่างนี้ได้นะครับลูบูแต่ว่าเวลามันยืนเลนกับ Sinestrea นะครับข้อได้เปรียบของเจ้าตัว Sinestrea ก็คือว่า Sinestrea เนี่ยมันสามารถดูดเลือดด้วยการตีธรรมดาได้ตลอดอย่างที่ผมได้อธิบายไปนะครับแต่เจ้าตัวลูบูเนี่ยมันต้องใช้ skill ultimate ในการ รีเลือดกลับมานะครับแต่ว่าก็ทำให้เจ้าตัว Sinestrea เนี่ยสามารถกดเลนในช่วงเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสามเจ้าตัวลูบูได้ค่อนข้างง่ายนะครับแต่ว่าในช่วงเลเวลสี่นะครับเราก็สามารถสู้กับเจ้าตัวลูบูได้ค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะครับยิ่งเรามี ultimate เขาก็มี ultimate ใช่ไหมครับแต่ว่าในจังหวะที่เขาดูดเลือดหรือว่ากด ultimate เราเนี่ยถ้าเลือดเราน้อยกว่าเขาใช่ไหมครับเราสามารถกด ultimate เพื่อแลกเลือดกับเขาได้นะครับแล้วก็พอ skill ของเจ้าตัวลูบูหมดใช่ไหมครับการตีปกติของเจ้าตัว Sinestrea เนี่ยมันก็ยังดูดเลือดได้ต่อนะครับทำให้เจ้าตัว Sinestrea เนี่ยสามารถยืนตีไปได้เรื่อยๆเลยนะครับถ้าเลือดเราใกล้หมดก็กด ultimate แล้วก็ยืนตีต่อไปเรื่อยๆนะครับในฝั่งที่ตรงข้ามนะครับ skill หมดแล้วนะครับทำให้เจ้าตัว Sinestrea เนี่ยสามารถยืนสู้ในเลนได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นเอเลนนะครับก็จะคล้ายๆลูบูนะครับแต่ว่า เอเลนนี่ก็ต้องใช้ skill play ในการเล่นค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับในการที่จะชนะตัวเอเลนนะครับเพราะว่าตัวเอเลนเนี่ยมันมี skill ที่สามารถจับเจ้าตัว Sinestrea ไม่ให้เดินไปไหนได้นะครับทำให้มันโดนฟันได้นะครับแล้วเจ้าตัวเอเลนก็มี skill ในการดูดเลือดเหมือนกันนะครับแต่ว่าเจ้าเจ้าตัว Sinestrea เนี่ยก็สามารถดูดเลือดได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ skill play ของแต่ละคนนะครับว่าใครจะเล่นได้ดีกว่านะครับตัวต่อมานะครับเป็นเจ้าตัวคิวกรอสนะครับในตำแหน่ง offlane ก็ เหมือนลูบูนะครับเจ้าตัวคิวกรอสเนี่ยมันสามารถดูดเลือดได้ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ เจ้าตัว Sinestrea อาจจะเสียเปรียบเจ้าตัวคิวกอสอยู่นิดหน่อยนะครับในช่วงที่เวลาคิวกอสกด skill สองแล้วตีเลือดใช่ไหมครับเพราะว่าคิวกอสเนี่ยมันสามารถตีกระจายโดนหลายตัวแล้วก็ดูดเลือดได้ค่อนข้างแรงกว่านะครับแต่ว่าถ้าไม่มี creep หรือว่า หนึ่งหนึ่งกับ Sinestrea นะครับก็พอจะสูสีกันนะครับแต่ในช่วงที่ Sinestrea เนี่ยมี ultimate นะครับเราก็สามารถกดแลกเลือดแล้วก็ตีต่อไปเรื่อยๆได้นะครับทำให้เจ้าตัว Sinestrea เนี่ยสามารถยืนในเลนกับคิวกอสได้ค่อนข้างง่ายนะครับ มาดูกันที่ตัวที่สามารถแก้ทางเจ้าตัว Sinestrea กันได้นะครับในตำแหน่ง offlane นะครับตัวแรกก็จะเป็นฟลอเรนติโนนะครับเพราะว่าฟลอเรนติโนเนี่ยมันสามารถ ลำแล้วก็ดูดเลือดไปแล้วก็สร้างความเสียหายจริงได้นะครับสำหรับใครที่เล่นพลิ้วๆนะครับเจ้าตัว Sinestrea เนี่ยก็อาจจะตีได้ตีฟลอเรนติโนได้ไม่กี่ทีนะครับเลือดก็อาจจะหายไปเกือบหมดหลอดแล้วนะครับเพราะว่าตัว Sinestrea เนี่ยเป็นตัวที่ต้องการเวลาในการตีเพื่อดูดเลือดมากๆเลยนะครับเวลายืนตีเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับตัวมันจะเก่งมากๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าเจอตัวที่เข้ามาโป๊กๆหรือว่าลำพลิ้วๆอย่างฟลอเรนติโนนะครับก็จะทำให้ตัวมันเนี่ย แพ้ทางหรือว่าสู้ค่อนข้างยากนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นมอทอสนะครับเป็นตัวที่ถึกที่สุดในเกมหรือว่าเรียกได้ว่าเกาะเยอะที่สุดในเกมนะครับทำให้เจ้าตัว Sinestrea ในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมเนี่ยตีมันไม่เข้าเลยนะครับก็สามารถเลือกมากดเจ้าตัว Sinestrea ได้ในช่วงต้นเกมนะครับเพราะว่า Sinestrea เนี่ยมันจะตีมอทอสไม่เท่าเอ่อไม่เข้าเลยนะครับแล้วก็จะโดนมอทอสกด skill ที่สองเผาแล้วก็ skill ที่หนึ่งในการ slow นะครับตีไปเรื่อยๆนะครับก็อาจจะทำให้ตัว Sinestrea เนี่ยหนีค่อนข้างยากนะครับเวลาเจอมอทอสนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นสกัดนะครับเป็นตัวที่สามารถเข้ามา burst เจ้าตัว Sinestrea ได้ภายในชุดเดียวแล้วก็กดหนีออกไปได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ skill ultimate ของเจ้าตัวสกัดเนี่ยมันสามารถแก้ทางเจ้าตัว Sinestrea เวลาคันเข้าไปตีหลุดเลือดได้ด้วยนะครับมันสามารถผลักเจ้าตัว Sinestrea เนี่ยกระเด็นออกมาได้นะครับ ตัว meta อีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถชนะเจ้าตัว Sinestrea ได้ก็จะเป็นเจ้าตัวลิกเตอร์นะครับเพราะลิกเตอร์เนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างน่ารำคาญนะครับในการดักพุ่มแล้วก็กด skill สอง หนึ่งทีเข้าไปตอดเขาแล้วก็กด skill หนึ่งหนีออกมานะครับ skill หนึ่งงัดจากพุ่มใช่ไหมครับทำให้ stun ปุ๊บแล้วก็กดอีกทีหนึ่งเพื่อหนีออกมานะครับตอดเลือดฝั่งเขาไปเรื่อยๆนะครับทำให้เจ้าตัว Sinestrea เนี่ยค่อนข้างรำคาญเจ้าตัวลิกเตอร์นะครับหรือว่าในจังหวะในบางจังหวะนะครับถ้า skill play เจ้าตัว Sinestrea หรือคนที่เล่น Sinestrea เก่งๆช่ำๆเนี่ยครับก็อาจจะสามารถสู้ลิกเตอร์ได้นะครับในจังหวะที่ลิกเตอร์เข้ามาแล้วก็เปิด ulti นะครับ Sinestrea เนี่ยอาจจะกด ulti สวนไปก็ได้นะครับทำให้เลือดเจ้าตัว Sinestrea ในจังหวะที่น้อยๆเนี่ยอาจจะกลับมามากกว่าเจ้าตัวลิกเตอร์แล้วก็สามารถยืนตีในจังหวะที่ลิกเตอร์ไม่มี skill สวนหรือว่าไม่มี skill หนีได้แล้วนะครับเพราะเจ้าตัว Sinestrea เนี่ยมันสามารถตีแล้วก็ดูดเลือดไปได้เรื่อยๆนะครับก็อันนี้ก็ไม่เชิงแพ้มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็อยู่ในจังหวะ gameplay หรือว่า skill play ของแต่ละคนนะครับก็มาต่อกันที่ตำแหน่งอื่นๆกันบ้างนะครับอย่างเช่นลินดิสนะครับก็สามารถนำมาแก้ทางเจ้าตัว Sinestrea ได้นะครับเพราะว่าลินดิสเนี่ยมีทั้ง skill การเปิด map นะครับ skill กับดักในการวางพุ่มนะครับทำให้เจ้าตัว Sinestrea เนี่ยเล่นค่อนข้างยากนะครับเวลาจะไปดักฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ลินดิสเนี่ยเป็นตัวที่ตีไกลกว่า Sinestrea นะครับทำให้เจ้าตัวมันเนี่ยสามารถชนะ Sinestrea ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นคลิกซิกนะครับหรือว่ากบในตำแหน่ง support นะครับเพราะว่ากบเนี่ยมันมีสกิล ultimate ที่สามารถเปิด map ได้นะครับทำให้เจ้าตัว Sinestrea เนี่ยเล่นค่อนข้างยากนะครับหรือว่าจังหวะที่ Sinestrea เข้าไปล้วงเนี่ยกบอาจจะกดสกิลสองแล้ววิ่งไปรวบทำให้เจ้าตัว Sinestrea เนี่ยโดน stun แล้วก็โดนสวนตายไม่ได้ภายในช็อตเดียวกันเลยนะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นซิปนะครับในจังหวะที่ Sinestrea เข้าไปล้วงเนี่ยแล้วฝั่งตรงข้ามใกล้ตายแล้วนะครับพอซิปเขาอมปุ๊บ Sinestrea จะไม่เหลือสกิลแล้วนะครับก็อาจจะยืนตีธรรมดายืนตีปกติไปนะครับพอเวลาซิปคายตัวฝั่งตรงข้ามออกมาเนี่ยสกิลเขาพร้อมในการสวนเราเนี่ยก็อาจจะทำให้เราตายได้ภายในช็อตเดียวเลยนะครับซิปมันเป็นตัวที่ค่อนข้างน่ารำคาญมากเลยนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น mage ใน meta นี้นะครับอย่างอิลูเมียนะครับเพราะว่าอิลูเมียเนี่ยมันมีสกิลสองนะครับในการปัดศัตรูเวลาเข้าไปล้วงนะครับเจ้าตัว Sinestrea เนี่ยมันต้องการการตีระยะใกล้ในการล้วงฝั่งตรงข้ามนะครับทำให้เวลามันล้วงอิลูเมียหรือว่าเเวลาจะเข้าไปเก็บเจ้าตัวอิลูเมียจากด้านหลังเนี่ยค่อนข้างยากนะครับในส่วนของสกิลที่สองของตัวอิลูเมียเนี่ยมันสามารถผลักเจ้าตัว Sinestrea ออกมาได้นะครับแล้วก็สกิลที่หนึ่งของตัวอิลูเมียก็สามารถ stun ได้อีกนะครับเป็นจังหวะเป็นการสร้างจังหวะให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยสามารถฆ่าเราได้ภายใน stun เดียวเลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัว Sinestrea เนี่ยเป็นตัวที่ไม่ได้ถึกอยู่แล้วนะครับแล้วข้อดีอีกอย่างนะครับก็ของตัวอิลูเมียนะครับอิลูเมียเนี่ยสกิล ultimate มันสามารถเปิด map ได้แล้วก็ stun ได้นะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ย ฝั่งตรงข้ามเนี่ยสามารถรู้ตำแหน่งของ Sinestrea ได้นะครับทำให้ตัว Sinestrea เนี่ยมันเล่นค่อนข้างยากแล้วก็แพ้ตัวอิลูเมียเอามากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Like กด share กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมหรือว่าเพื่อนๆอยากรับชมคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับหรือว่ามีตัวไหนที่ผมพลาดไปก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ